แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพลาซ่า
แซ่บพาซ่า
ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
โอ้โหวันนี้เสียงกรี๊ด
มาฮะแคปชั่นต้องมาครับผม
ค่ะ
ถ้าเธอเจอฉันอยู่ที่ไทยแสดงว่าใจของฉันอยู่ที่เธอ
โอ้
โอ้ย
วันนี้ทีมงานกินข้าวมาเยอะเสียงกรี๊ดดังเชียว
เสียงดีมาก
อ
ใช่แหม
โอ
า
้
ผมจะบอกนะครับเมื่อวานเราแจกไปแล้ววันนี้
ค่ะ
ค่ะ
เราก็จะแจกอี
โอ้โหแจกทุกวัน
ก นี่ครับ
นี่
เตาปิ้งย่างนะครับผมแล้วก็เครื่องอบไร้น้ำมันจากสมาร์ทโ
อื ม
ใช่เล
ฮมแจก2 ช่องทางเลยนะครับทั้งช่องทางที่คุณดูอยู่
ย อา
ค่ะ
สแกน QR code มาเลยนะฮะส่งชื่อนามสกุลมา
อืม
แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งคือทาง
อา
Facebook
อา
นะครับมีกติกาขึ้นไว้เป็นที่เรียบร้อยไปติดตามกติกา
ค่ะ
ใช
ได้เล่ย
สะกดแบบที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้เลยนะคะแซ่บพลาซ่าเป็นภาษาอังกฤษนี่แหละค่ะ
อาง่ายๆเลยเนาะกติกาคือง่ายมากส่งแค่รายชื่อ
จริง
ใช
โอ้โฮง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะแล้วข้างหน้าเราเนี่ยต้องบอกเลยว่าครัวซอง
่
หอมมากๆเลยและที่สำคัญดูน่ากินแล้วบอกเลยว่าแซ่บมาก
อืม อืม
นอกเหนือจากครัวซองแล้วมีอะไรที่แซ่บไปกว่านี้อีกนะคะ
โอ้โหพูดขนาดนี้ก็ต้องเป็นผมใช่ไหมครับคุณแพม
คือไม่ใช่ค่ะ I'm so sorry นะคะ but
อ้าว ไม่ใช่เหรอ
เออ
today ไม่ใช่ you ค่ะ
อื
today ไม่ใช่
ม
you แต่เจ้าของร้านที่ทำครัวซองนี่แหละค่ะพี่น้ำฝน
จริงเหรอคะ
คือแบบหล่อมากถ้าอยากเห็นแล้วนะคะอะไร
เดี๋ยวแป๊บนะแพมแป๊บนะเราเป็นไร
ก็ตื่นเต้นอ่ะพอฟังว่าพ่อค้าแซ่บอย่าง
ไม่คือตื่นเต้นสิเออ
คือเขาต้องหล่อมาก
เงี้ย
คือหล่อมากจริงๆ
อืม
เป็นใครคะ
อุ๊ย
โอ๊ย
เป็นใครคะเนี่ยตายแล้ว
ตาย ขอไว้สักคนนะคะคุณ
อ๋อขอไว้คนหนึ่งเหรอโอเคครับ
อันนี้คือตัวจริงใช่ไหมคะ
เอาไป
<chuckles>
นึกว่าเป็นการแสดง
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าจะแซ่บขนาดไหนค่ะ
ไปค่ะ
ไทยแซ่บ อยากทานครัวซองอบสดใหม่จากเตาทุกวัน แถมพ่อค้าดีต่อใจเพราะมีดีกรีเป็นถึงนักบิน ต้องไปที่ร้านแม่สลองครัวซอง ร้านครัวซองเจ้าเด็ดย่านสามเสนที่ใช้วัตถุดิบคุณภาพดี เมนู signature ครัวซองเนยที่มีกลิ่นและรสชาติเป็นเอกลักษณ์ กรอบนอก นุ่มใน หอมเนย และอีกหนึ่งเมนูที่ต้องลอง ควินยามัน ที่มีความหวาน กรอบ หนึบ ชิ้นเล็กทานง่าย ถ้าอยากรู้ว่าดีต่อใจขนาดไหน ไปพิสูจน์พร้อมกันในรายการเลยค่ะ
เราอยู่กับคุณอ้ำธันวาเจ้าของร้านค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
โอ้โฮ
อุ๊ยงานดีมากอะ <chuckles>
อะไร
นี่เลย
ใจแบบว่าสั่นๆนะวันเนี้ย
อะไรอะไรนี่เขาเป็นแค่กัปตัน
ฮะ
ผมก็กลับเหมือนกัน
เออ เออ
กลับบ้านไปเลยป่ะ
เออจริงไปเลย
อ้าว
ไม่ห้ามเขาหน่อย
อ่ะเดี๋ยว ล้อเล่นกลับอะไรเหรอ
นี่ถ้าไม่ห้ามผมร้องไห้จริงๆนะผมบอกก่อนเลยนะ
แต่วันนี้อะป๊อปปี้ตกกระป๋องอะ
เอาแหม
เพราะว่าเจ้าของร้านยังไงคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมอ้ำธันวานะครับเป็นเจ้าของร้านแม่สลองครัวซองครับแล้วก็
อา
อื
เป็น
ม
นักบินผู้ช่วยอาวุโสอยู่ที่สายการบินสายการบินหนึ่งครับ
อ
โอ้โ
เอ้า
า
ฮ
ทำไมอยู่คือทำจาก co-pilot ทำไมอยู่ดีมาเปิดร้านโคซองได้ครับ
อืม
เออ
รถและคอนโดที่ซื้อไว้มันกำลังจะโดนยึดครับ
โอ้
อ๋อเกิดปัญหา
อ่ะเดี๋ยวนะฮะอันนี้คือเอาความจริงมาพูดเลยนะฮะใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อ
ครับ
เฮ้ยก็เลยมาเปิดร้านโคซอง
ปัญหาช่วงโควิด
เออ
ก็เลยต้องหารายได้ที่มันไม่สมดุลกับรายจ่ายชดใช้ความฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยของตัวเองไปอะครับ
อ๋อ
อ๋อแล้วทำไมถึงมาเป็นครัวซองล่ะคะ
เออ
ก็ชีวิตผมทำอาหารไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นเลยเกี่ยวกับอาหารนะครับ
ครับ
แต่ว่า แยกแยะได้ว่า อะไรอร่อยสำหรับเรา
อา
อา
ก็มีอาหารแค่สองอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
ผมครัวซองกับไวน์ครับ
นั่นก็คือ
อ๋อก็เลยเลือกมาทำครัวซอง
อ๋อ
ก็เลยเลือกทำเพราะถ้าทำไวน์ก็คงจะดูจะ
เมาอา
อ่า
ไม่เหมาะ
ไม่ดี
อ่าใช่ใช่ใช่
ครับ
<chuckles>
ก็จริงฮะก็จริง
ครับ
อุ๊ย
ก็เลยเป็นที่มาของโคซองตรงนี้แล้ว
เออ
ครับ
อ้าวแล้วชื่อร้านเกี่ยว
อื ม
อายังไง
อะไรล่ะครับ
ก็คือ ครัวซองที่มันอยู่ในใจผมที่ผมจำได้ไม่ลืมเนี่ยครับมันอยู่ที่มองเปรีเยนะครับประเทศฝรั่งเศสห่างจากปารีส
อืม ฝรั่งเศส
อืม
ไป
อุ๊ย กรอบ
2-3 ชั่วโมง
อืม
ค่ะ
ครับแล้ว ผมจำรสชาตินั้นได้จำบรรยากาศนั้นได้แล้วผม
มาพูดกันไป
happy กับมันมากเมื่อ7-8ปีที่แล้ว
ครับ
ค่ะ
แล้วผมเจอบรรยากาศนี้อีกครั้งหนึ่งตอนที่ผมขึ้นไปเที่ยวบนดอยแม่สลอง
อ
ที่ประเทศไทยของเรานี่แหละเชียงราย
ื ม
เชียงรายเนี่ยแหละครับใช่
เรานี่เลย อ่า
นี่ขอชิมได้แล้วยังไม่ไหวแล้วเนี่ย
ก็เลย ฮะ
อา
ชิมก่อนชิมก่อน
ยืนอยู่แบบนี้ตั้งนานแล้วชิมเลยนะคะ
ชิมๆๆ อ๋อ
ชิมเลยเอ้ยทำไมต้องส่งตาหวานให้กับพี่อ้ำด้วยงงมาก
อืม
นะฮะ
อื้อฮือ
เป็นไงคะ
มีความกรอบแบบกรอบนอกนุ่มในอะ
อ๋อ
เอออ่ะ
อืมอร่อยอะ
ใช่แบบที่พี่อ้ำอยากได้ใช่ไหมคะคือต้องมีกรอบนอกแล้วก็นุ่มในด้วย
อืม
ผมขายแบบที่ผมชอบทานครับ
อา
อ๋อก็คือเราชอบแบบไหนเราก็จะขายแบบนั้นซึ่งผมอยากถามหน่อย
ครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
แล้ว เขาเรียกอะไรกลิ่นพิเศษของโคซองเรามันคืออะไรครับที่บอกว่าของแม่สลองเนี่ย
อื้อฮือ
ความพิเศษของผมมัน
มีเนยหรือเปล่าหรืออะไรกลิ่น
อืม
ก็
รสชาติอะไร
เป็นครัวซองที่
ถามได้ยังไงก็ความพิเศษก็คือเขาหล่อไง
ฮะ
แล้วก็ทำครัวซองอร่อยมากไงคะใช่ไหมคะ
โอเคฮะ อืม
คำถามไม่ค่อยดีครับ
<chuckles>
เอาคำถามเอา <laughs> เอาคำถามใหญ่
<chuckles> คำถามไม่ถูกใจแต่ว่ามีอีกหนึ่งอย่างที่ไม่ใช่แค่ครัวซองแอบ
อืม
เออ
ครับ
เห็นด้านนี้สิคะพี่อ้ำอันนี้เรียกว่าอะไรคะ
อืม
อันนี้เรียกว่าควินยามันครับ
วิญญามัน
ควินยามันเป็นขนมชนิดหนึ่งของฝรั่งเศส
อ
ควินยา
ื
อ๋อ
ม
มัน
ใช่ลักษณะการทำจะคล้ายๆครัวซองแต่ว่าจะมีรสชาติหวานกว่า
หวานกว่า
ครับ
อันนี้
อืม
อ๋อเอาเลยพี่ฝนเชิญเลยครับ
ขอลองชิมหน่อยอุ๊ย อานี่เขามีแบบ
เฮ้ย
ต้องลองชิม
ที่ชิม
ผมอยากรู้คือปกตินี่เราเปิดขายมากี่เดือนแล้วครับ
อะ เกือบจะชิมทั้ง face
ผมเปิดมา3เดือนแล้วครับ
เปิดมา3 เดือนเป็นไงฮะขายดีไหมครับ
ก็พอได้ครับ
พอได้ใช่ไหมฮะเออเป็นไงพี่ฝนรสชาติเป็นไง
ครับ
หยุดกินไม่ได้อะ
เออ
จะบอกว่า มันคล้ายๆครัวซองแต่มันกรอบกว่าแล้วก็มีรสที่หวานเบาๆ
หวานเบา
อืม
อืม
ๆเฮ้ย
อร่อยมาก
ส่วนอันนี้อะก็จะมีความแบบว่าไม่หวานมากแต่ว่ามันมีความหอมของเนยอืม
ก็คือ
อื
อื
อร่อยมากเลยอะ
มแล้วอย่างงี้ถ้าอยากทานต้องทำยังไงคะ
ม
ก็ จองไปก่อนก็ได้นะครับผ่าน
อืม
Facebook หรือว่าเข้าไป walk in ก็ได้
อ
ครับผม
แต่เราทำได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่าผมทำกันเองผมไม่มีลูกน้องครับผมมีแต่พี่น้องช่วยกันทำ
ืม
อ๋อ
ก็คือนักบินที่เราไม่มีบินด้วยกันเนี่ยครับทำฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีใครสักคนติดภารกิจ
อืม
กำลังการผลิตก็จะลดลง
อืม
อืม
ก็จะผลิตได้น้อยนะครับ
โอ้โฮ
วันหนึ่งมันก็ได้ไม่กี่ชิ้น
เข้าไป ที่แม่สลองครัวซองนะคะในเฟซบุ๊กได้เลยอีกอย่าง
อุ๊ยทำเอง
ครับ
หนึ่งที่อยากถามค่ะสนใจมาเป็นพิธีกรรายการนี้ไหมคะ
อืม
อ้าวเดี๋ยวนะครับแล้วใครไม่อยู่อะครับ
อ้าวก็ป๊อปปี้ไงเผื่อวันไหนป๊อปปี้ไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรามีนางแบบ
อ้าว
ใช
แล้วนางงามด้วยนายแบบแล้วเรายังไม่มีนักบินเลยนะคุณ
่
อ๋อ
พี่ปาล์มเดี๋ยวพรุ่งนี้ปิดร้านนะครับผม
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องพี่อ้ำไม่ต้องปิดร้านครับเดี๋ยวผมไปเป็นเจ้าของร้านแทนแล้วพี่มาเป็นพิธีกรแทนผมดีกว่านะ
ทำออดิชั่น
ได้ค่ะได้เลย
ครับ หยอกๆๆนะครับอะ
คุณผู้ชมคะถ้าสนใจนะคะอร่อยมากๆนะคะทั้งครัวซองแล้วก็ตัวควินยามัน
ครับ
ค่ะ
ไปสั่งซื้อกันได้ค่ะที่ Facebook นะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่อ้ำมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่
ขอบคุณครับพี่อ้ำครับยังไงนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ช่วงหน้านะฮะเราจะแจกนะครับผมไปรอชมกันเลยครับ
อา
แซ่บ พลาซ่า
ช่วยกันแซ่บมาแล้วนะคะ สำหรับช่วงช่วยกันแซ่บนะคะแพมบอกเลยว่าเรายังเปิดพื้นที่ให้ทุกท่านนะคะสามารถเอาสินค้าของตัวเองมาขายในรายการเราได้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นส่งมาเยอะๆเลยเราจะช่วยโปรโมทสินค้านะคะ3ร้านด้วยกันเลยนะคะและวันนี้ร้านแรกเราอยู่กับคุ
ปังค่ะ
ณแป้งนะคะสวัสดีค่ะคุณปัง
ค่ะคุณปังค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
อา พร้อมแล้วยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วขายเลยค่ะ
ค่ะอันนี้นะคะเป็นนมสดสตรอเบอรี่เกาหลีสูตรพรีเมียมค่ะอันนี้เราจะเป็นไซรัปที่ทำเองค่ะใช้สตรอเบอรี่สดแล้วก็ผสมน้ำตาลก็คือเป็นสูตรหวานน้อยค่ะแล้วนมอันนี้ของเราจะเป็นนมแบบ3สัญชาติเลยค่ะ
อา อืมค่ะ 3
ใช่ค่ะมีทั้งนมฮอกไกโดนมเกาหลีแล้วก็นมสดค่ะ
มีอะไรบ้าง อา โอ้โฮ
ส่วนด้านบนก็ยังมีเป็นส
ไม่ต้องซี
อยากลองชิมจังเลยเนาะเดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยนะคะอันนี้ขายยังไงคะ
ตรอเบอรี่เกาหลี ได้เลยค่ะ เขย่าก่อนเลยได้ค่ะอันนี้ขวดละ49 บาทค่ะใช่ค่ะ
เปิดขวดเลย 49บาท
49บาท
โอ๊ยเขย่าแรงไปหรือเปล่าเนี่ยเป็นฟองเลยเนาะ <chuckles> มาค่ะเดี๋ยวลองชิมดูอันนี้ขวดละ49แล้วมีโพรโมชันอะไรดีๆไหมคะ
<chuckles> อา 49 บาทค่ะ โปรโมชันถ้าจากรายการแซ่บพาซ่าส์ก็คือโพรโมชัน10แถม1เลยค่ะ
อื
ใช่ค่ะ
ม
อืม
เป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยแน่ๆ
อร่อยมากอืมไม่ค่อยหวานเท่าไรเนาะ
ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะเป็นสูตรหวานน้อยแคลน้อยแต่ว่าแคลเซียมสูงค่ะ
อืม แคลเซียมสูงด้วยแล้วก็มีนมถึง3
ใช่ค่ะ 3 สัญชาติเลยใช่ค่ะ
ชนิดเลยนะคะโอ้โฮ อร่อยมากๆเลยนะคะแล้วสามารถที่จะซื้อได้ที่ไหนคะ
ค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ทาง IG ค่ะ Easy Go a Day หรือว่าโทรศัพท์ที่เบอร์
อา
0945496842 ค่ะ
อาได้เลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาต่อที่ร้านที่ 2เลยครับผมพี่หนูจากร้านบูเคอรี่ครับพร้อมไหมฮะ1นาที
ร้านต่อไป
ไม่ต้องตื่นเต้นพี่สบายๆถ้าพร้อมแล้วลุยเลยครับ
ค่ะ อันนี้เป็นน้ำนมถั่วเหลืองนะคะ
ครับ
ไม่ผสมน้ำตาล แต่เรามีเจลลี่น้ำตาลทรายแดงผสมแทนนะคะแล้วก็เป็นชากุหลาบใส่เจลลี่กุหลาบ
อืม ครับ
ค่ะ แล้วก็เป็นกะหรี่พับ ไส้ครีมไก่ทานกับอาจาดนะคะ
อันนี้คือกะหรี่ปั๊บจากสระบุรีป่ะครับเนี่ย
ไม่ค่ะ จากตัวหมายถึงเอง
จากตัวเราเองเลยทำกับมือนะครับแล้วนี่อะไรฮะ
<chuckles> ใช่ใช่ค่ะ อันนี้เป็น soft chocolate chip cookie นะคะ
ขออนุญาตเลยนะครับนี่อ่ะ
ค่ะ ใส่ช็อกโกแลต3ชนิดลองชิม
อื ม
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นขนมปัง
สีรุ้งป่ะครับเนี่ย
ใส่รุ้งค่ะ rainbow แต่ว่าทำจากพืชผักทั้งหมดเลย สีจากธรรมชาติทั้งหมด
เด็กๆทานได้เพราะว่าเด็กที่ไม่ชอบทานผักก็สามารถทานขนมปังแบบนี้ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ค่ะ แล้วก็ขนมปังโฮลวีตนะคะ เป็นโฮลวีต 100%
อืม
นะคะ แล้วก็เป็นธัญพืช
อุ้ยคุณไม่ได้สวยแค่ภาพนะรสชาติอร่อย
ค่ะ
อืม
ด้วย แล้วมีอะไรอีกครับมีโปรโมชั่นไหม
โปรโมชั่นนะคะถ้าเกิดบอกว่ามาจากแซ่บพาซ่าลด
พี่หนู
10%ค่ะ
โอ้
โอ้ลด 10% ไปเลยนะครับโอ้เรียกว่าก็คือของน่ารับประทานหลายอย่างเลยมีทั้งเครื่องดื่มมีทั้งขนมใช่ไหมแล้วก็เด็กๆก็ทานได้ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับมีอะไรอีกไหมฮะแบบเพิ่มเติมวิธีการติดต่อเรายังไงได้บ้าง
อ๋อติดต่อได้ทางIG นะคะ Bluegerry เฟซบุ๊กก็ Bluegerry แล้วก็เบอร์โทร 0894969241 ค่ะ
อา
นี่มาเรียกว่าขอบคุณพี่หนูมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมากนะคะ
ร้านนี่สุดยอด
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะมาที่นี่บ้างค่ะอยู่กับพี่แนนนะคะ
มาเลยครับ
ค่ะ
จากร้านพวงมาลัยคริสตัลค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่แนนพร้อมไหมคะ1นาทีขายของเลย
พร้อมค่ะคือเป็นพวงมาลัยคริสตัลภายใต้ชื่อร้าน A Part of Life นะคะ เป็นพวงมาลัยคริสตัลที่แนนทำเองค่ะ
อืม
ก็
ต้องสั่งไหมคะ
ทุก ต้องสั่งเป็น pre-order นะคะ คือเราจะไม่ทำเอาไว้ค่ะ คือลูกค้าสามารถสั่งได้เนื่องในโอกาสอะไรก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวันพระวันพ่อวันแม่
อืม
หรือว่าเทศกาลสงกรานต์หรือว่าอะไรก็ได้ค่ะ
อืม
คือไปไหว้พระไม่ว่าจะเป็น
เนี่ย
พระนเรศวรหรือว่าพระอะไรก็ได้ที่ลูกค้าทุกท่านต้องการค่ะ
ใช
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่
่
600 บาทค่ะ
ค่ะ
สามารถสั่งทั้งสีหรือว่าขนาด
อืม
ได้ทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสหรืออะไรก็ได้ค่ะ คือแนนสามารถทำได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สามารถติดต่อแนนได้ทางเบอร์โทรศัพท์ 0876704400 ค่ะ ทาง LINE ID ก็ 0876704400 เหมือนกันนะคะ แล้วก็
อืม
Facebook ก็ ปรางแก้วจันทร์สุวรรณค่ะ
อาเข้าไปดูได้มีเพจด้วยใช่ไหมคะ
อา
มีเพจด้วยค่ะ ชื่อพวงมาลัยคริสตัล by Nanny ค่ะ
อ
อันนี้
สามารถเข้าไปได้เลยค่ะ
า
คือต่างหูป่ะครับเนี่ย
ไม่ใช่พวงมาลัย
ก็ใกล้เคียงนะคะ
อ๋อใกล้เคียงฮะมัน
เนี่ยแนะนำคุณผู้ชม
สามารถ
ห้อย
ทางบ้าน
สั่งได้นะ
หูถึงพื้นเลยนะฮะยาวเลยนะฮะ
แบบช่วงสงกรานต์ไงเผื่อไปไหว้คุณพ่อคุณแม่คุณย่าคุณยาย
น่ารัก
ได้หมดค่ะ
แล้วก็เอาไปถวายพระต่อได้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ด้วยขอบคุณมากนะค
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณ
มากเลย
ะ
ับ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มา
ไปด้านนี้กันบ้างค่ะถึงเวลาที่เราต้องแจก
ถูก
ใช่
แล้ว
ต้องอย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะแจก
ตามมูดค่ะ ยังไง
คู่ไปเลยนะเตาปิ้งย่างนะครับผมแล้วก็
อ๋อ
อืม
หม้ออบไร้น้ำมัน
อะ อุ๊ย
จากสมา
อืม
เบรกก่อนนะ
ร์ทโฮม
ค่ะ
เอามาค่ะงั้นเปิดเลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
เอาเลย
ขออนุญาตเขย่า
ดูซิว่าวันนี้จะเป็นใคร
เพราะว่ารายชื่อเยอะมาก
อืม
เนี่ยจะมาจากจังหวัดอะไรล่ะทีนี้อา
มาเลยหนึ่งชื่อเลยทีเดียว
ลุ้นนะ
อืม
มาเลย
มาค่ะ
นี่เมื่อวานก็จากสุราษฎร์
เมื่อวานจากสุราษฎร์
เดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันค่ะว่าจะเป็นจังหวัดไหน
โอ้เดี๋ยวนะ
ใครเอ่ยวัน
นี่นะคะ
ผู้โชคดีคือ
นี้
ผู้โชคดีนะคะคุณภูริตา ทิติ
ธนพงศ์
ธนพงศ์นี่เลยฝั่งนี้นะคะ
เอาเลยครับ
เดี๋ยวโทรไปหา
นี่คือผู้โชคดีโทรเลยค่ะ
ใช
ได้ฮะอย่างที่บอกนะครับว่าเพียงแค่ส่งนะครับสแกน
่
QR code นะฮะส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เข้ามาในไลน์ของเรานะครับ1ครั้งอยู่ได้1เดือนนะแล้วชื่อคุณก็จะมาอยู่ในกล่องนี้เราจับได้เมื่อไหร่ปุ๊บคุณก็รับของรางวัลไปเลยไม่มีคำถามอะไรทั้งสิ้นเลยด้วยนะ
ง่าย
เพราะเราอยากแจกจริงๆแจกทุกวัน
อยากแจก ทุกวัน
สวัสดีค่ะคุณภูริตา
สวัสดีค่ะ
โทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
พี่ภูริตาอยู่จังหวัดอะไรคะ
ระยองค่ะ
ระยอง
ระยองโอ้โหได้รับของรางวัลไปเลยครับนี่ครับ
เย้
นี่ เตาปิ้งย่างนะครับแล้วก็หม้ออบไร้น้ำมันจากสมาร์ทโฮม
ดีใจด้วยนะคะคุณภูริตา
ค่ะ
พี่ภูริตาปกติทำกับข้าวไหมคะ
ไม่ได้ทำค่ะ
เนี่ยเหมือนฝนเลยฝนก็ไม่ค่อยได้ทำกับข้าวแต่ว่าพอมีหม้อทอดอบลมร้อนไร้น้ำมันนะทำง่ายค่ะพี่ไปลอง
ง่ายมาก
ใช่
ใช้ดูนะคะยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ะ
และที่สำคัญนะพวกคุณเราสามารถไปติดตามช่องแซ่บพาซ่านะใน
ะ
Facebook ได้อีกนะและต้องบอกเลยว่า 4 โมงเย็นวันนี้ครับ Facebook แซ่บพาซ่าจะมีไลฟ์แจกของรางวัลอีก
โอ้โห
ไปติดตามกันเยอะๆนะมีจริงๆไม่ได้มีแค่ Facebook มีใน YouTube อีกใน
ห้ามพลาด ค่ะ
LINE นะฮะทุกช่องทางโซเชียล
เยอะอ่ะ
ใช่
พิมพ์คำว่าแซ่บพาซ่าคุณก็ได้อะไรดีๆแบบนี้ไปแล้ว
ใช่ Z แล้วก็ AAB นะคะ PLAZA ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ถูกต้องครับผมนะคือ
แล้ววันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ
ครับ
ขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆนะคะของพิธีกรวันนี้ลินอาราวนะคะสำหรับวันนี้พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่าศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
ลาไปก่อนสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
พลาซ่า